สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเชียงนี้ขอเสนอผียินดีจ่ายค่าตัวเดริกแต่ว่าแค่ครึ่งที่เสือใต้ตั้งเอาไว้นะโดยคริสเตียนฟิกฟักนะฮะนักข่าวคนดังของบิลสื่อชื่อดังเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูแซงจุดยืนว่าจะไม่จ่ายค่าตัวของมัชไทเดริกตามที่บาเยิร์นมิวนิกตั้งเอาไว้จำนวน เจ็ดสิบ ล้านยูโรโดยปีศาจแดงมองหาเซนเตอร์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่ราฟาเอลวารานนั้นเตรียมจะย้ายออกไปโดยมีการรายงานข่าวว่าทีมหันไปหาเป้าหมายเก่าอย่างทางด้านของเดริกที่เอริกเชนฮากต้องการมานานแล้วซึ่งเซนเตอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ในฐานะตัวสำรองในถิ่นอาริอันส์อารีนาเท่านั้นทำให้มีข่าวในการย้ายทีมออกมาและทางแมนยูเองก็พร้อมที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมหลังมีข่าวกันมานานแล้วโดยฝั่งเสือใต้วางราคาเอาไว้ เจ็ดสิบ ล้านยูโรอย่างไรก็ตามทางฟักเองก็รายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูนั้นพร้อมจะจ่ายในราคาครึ่งเดียวที่บาเยิร์นมิวนิกตั้งเอาไว้จำนวน สามสิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวเมื่อต้นเดือนบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะขายเดริกในราคา ห้าสิบ ล้านยูโรถือว่าเป็นการขายขาดทุนจากการซื้อมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จากจูเวนตุสในราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรต้องรอดูนะฮะว่าผีซัมเมอร์นี้จะได้ใครไหมนะงานนี้ไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไวส์มันได้ทีก็แซะผีหลังรังนิกพาทีมรุ่งในศึกยูโรนะโดยการนี้ทางด้านของอันเดรสไวมันนะฮะกองหน้าทีมชาติออสเตรียได้ทีแซะถึงแมนเชสเตอร์เต็ดหลังจากที่ราฟรังนิกพาทีมไปได้สวยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แม้จะเปิดเกมแรกด้วยการแพ้ฝรั่งเศสไป ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่ทีมก็เอาชนะโปแลนด์ไป สามต่อหนึ่ง และก็ปิดท้ายด้วยการชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อสอง เข้าป้ายคว้าแชมป์กลุ่มไปครองอย่างยอดเยี่ยมโดยไปเจอกับตุรกีในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในขณะที่เส้นทางของรังนิกกับปีศาจแดงอยู่กันได้เพียงแค่ครึ่งซีซั่นหลังเข้ามาคุมทีมชั่วคราวแทนที่โอเรกนอสชาในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ตัดสินใจดึงเอริกเชนฮากมาคุมทีมซึ่งทางไวชมันนั้นได้ทีมก็พูดถึงแมนยูหลังทีมโชว์ฟอร์มดีในศึกที่เยอรมนีโดยที่แมนเชสเตอร์เองนั้นเป็นไปไม่ดีนักสำหรับโค้ชของเราไวชมันได้กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าเมื่อมองไปแล้วแมนยูเองนั้นยังดูแย่กว่าโค้ชของเราซะอีกนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่ในอังกฤษเองผู้คนก็ยังชื่นชมเขามากขึ้นเรื่อยๆนะขณะเดียวกันเองทางด้านของไวชมันได้ยังพูดถึงอังกฤษที่อยู่ในสายเดียวกันและก็มีโอกาสเจอกันในรอบรองชนะเลิศหากว่าสามารถผ่านคู่แข่งไปได้บอกว่าพวกเขาสื่อที่อังกฤษนั้นสนใจแต่ผลการแข่งขันของอังกฤษจริงๆพวกเขาไม่มีความสุขในกับวิธีการเล่นของอังกฤษในตอนนี้ดังนั้นใช่แล้วพวกเขามีความสุขที่จะเจอกับเราในรอบรองชนะเลิศก็ต่อเมื่อพวกเรานั้นสามารถทำได้ดีกว่านี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าแซะซะหน่อยนะฮะรังนิกพาทางทางด้านของทีมไปลุยศึกยูโรได้ในรอบต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยอร์กเชียร์ผีเอาเทรนหากว่าไม่แฮปปี้กับผมนะโดย The Vice York นะฮะอดีตกองหน้าของแมนยูเชียร์ทีมเก่าเล่นใหญ่ทาบทามเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนร่วมทีมหากว่านักเตะไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้โดยหงแดงลิเวอร์พูลเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อทางด้านของเจเกนครอฟอำลาทีมไปโดยทีมตั้งอาร์เน่สล็อตทำหน้าที่แทนและก็ยังต้องดูนะว่าจะพาทีมไปได้ดีแค่ไหนซึ่งทางยอร์กมองว่าหากเทนไม่มีความสุขปีศาจแดงควรจะทำทุกอย่างเพื่อจะดึงสตาร์ทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ผมไม่แน่ใจนะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต้องการจะย้ายออกจากด้านของลิเวอร์พูลที่เป็นสโมสรวัยเด็กของเขาหรือเปล่าไหมยอร์กได้กล่าวกับด้านของเบรสออนไลน์โป๊กเกอร์ไซต์แต่ว่าลิเวอร์พูลอยู่ภายใต้การเปลี่ยนผ่านในตอนนี้หลังจากการการจากไปของเจเกนครอฟบางทีอเล็กซานเดอร์อาร์โนสามารถพัฒนาขึ้นไปเล่นกองกลางภายใต้การคุมทีมของสล็อตก็เป็นได้ นี่อาจจะเป็นโอกาสอีกครั้งหากว่าลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีภายใต้การนำของสล็อตและก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ไม่มีความสุขแมนยูก็ควรจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อจะเซ็นสัญญากับเขาผมเนี่ยเป็นคนแรกที่แนะนำเลยนะว่าแมนยูนั้นควรจะเซ็นสัญญากับลีรอยซาเน่ตอนที่เริ่มไม่มีความสุขกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครั้งที่เป็นตัวสำรองตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในเยอรมนีโดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะมีโอกาสคล้ายคลึงกันนะฮะซึ่งแมนยูควรจะคว้าเอาไว้ให้จงได้มีประวัติศาสตร์ระหว่างสองสโมสรและอเล็กซานเดอร์อาร์โนรู้เรื่องนี้ฐานะนักเตะอังกฤษแต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ควรจะมองเอาไว้ในครั้งนี้ซะอีกนะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นจะไปคว้าทางด้านของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับคาราดิโอกูเนื้อหอมผีปืนจ้องจะคว้าตัวมาร่วมทัพให้จงได้โดยการนี้ทางเดอะกริชนะฮะฟุตบอลรายงานข่าวเลยว่าแมนยูและอาร์เซนอลสองทีมดังแห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในตัวของเฟอร์ดี้คาราดิโอกูแบ็กซ้ายของเฟเนร์บาเซ่มาร่วมทีมโดยแข้งวัยสิบปีรายนี้ทำผลงานนะฮะได้อย่างน่าประทับใจกับทางด้านของต้นสังกัดและปัจจุบันเนี่ยก็เป็นขุนพลตัวหลักของประเทศตุรกีลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในขณะนี้โดยจากการรายงานของทางสื่อแดนแก่งวงระบุเลยนะว่าทั้งปีศาจแดงและก็ปืนใหญ่เองนั้นจับตาสถานการณ์ของคาราดิโอกูอย่างใกล้ชิดโดยมีการส่งแมวมองไปติดตามผลงานในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่เอาชนะทีมจากหน้าของเช็คไป สองต่อหนึ่ง ที่ฮัมบรูกันด้วยแม้ว่าทั้งสองทีมจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่คาดการณ์กันว่าเกิดขึ้นหลังจบศึกที่เยอรมนีโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณราว สามสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะค่าตัวไม่แพงผีไม่สนใจสักหน่อยเหรอเอาแบบโนเนมาปั้นแล้วให้มันดังผู้แตกและขายออกไปได้กำไรแบบนี้จะไม่คุ้มซะอีกวะเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูติดต่อเปแอสเชสำหรับการเซ็นสัญญาของอูกาเต้ โดยทางด้านของผู้สื่อข่าวระดับสูงนะฮะออกมารายงานข่าวเลยนะว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อพูดคุยกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งหนึ่งถึงการเซ็นสัญญาในการคว้าตัวมานูเอล อูการ์เต้มิดฟิลด์ตัวรับชาวอุรุกวัยโดยอูการ์เต้กองกลางในวัย ยี่สิบสาม ปีมีข่าวลือนะฮะสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขามีข่าวกับหลายสโมสรโดยเฉพาะกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกอังกฤษอย่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับเชียร์วันออกมารายงานข่าวเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อกันอีกครั้งในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับการเซ็นสัญญากับทางด้านของมานูเอล อูการ์เต้ โดยการรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมเลยว่ากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีพร้อมที่จะย้ายไปที่แมนยูแม้ว่าปีศาจแดงจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเลยนะสำหรับหน้าของอูกาเต้ย้ายจากทางของสปอร์ติ้งริชบอนเข้ามาร่วมทีม เปแอสเช ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยลงสนามให้กับยอดทีมจากฝรั่งเศสไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการทำไป สาม แอสซิสต์ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้อูกาเต้นะฮะอีกหนึ่งตัวละครลับที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงโค้ชใหญ่กับสตาฟแมนยูที่ทางด้านของฟานนิสเตลรอยต้องเลือกแล้วโดยการนี้ทางด้านของเรื่องของเรื่องนั้นมีอยู่ว่าหลังจากที่ทางด้านของลาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ช พี เอส วี ไอโอเฟน รุดเองนั้นก็ว่างงานได้ไม่นานก็มีข่าวกับสองสโมสรในเมืองหลวงลูกหนังในครั้งนี้โดยหนึ่งก็ไปคุมทีมเบิร์นลีย์ในลีกแชมเปี้ยนชิพแทนที่เวงซองกอมปานี กับอีกหนึ่งหวนคืนสู่สโมสรเก่าอย่างแมนยูฐานะสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮากสมัยสวมเครื่องแบบปีศาจแดงพี่ม้าแกก็คือสุดยอดกองหน้าคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการตะบันไปมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูซึ่งนอกเหนือจากนั้นยังเคยเป็นดาวซันโวและนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกโดยขับเคี่ยวกับทางด้านของเธียรี่อองรีอย่างอาร์เซนอลอย่างเมามันน่าเสียดายที่ความสำเร็จก็ถือว่าน้อยไปหน่อยเพราะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่สมัยเดียวเท่านั้นในสมัยนั้นโดยตอนแยกทางกับแมนยูเนี่ยก็ไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่นักเพราะมีปัญหากับทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดครั้งหนึ่งในการฝึกซ้อมดาวยิงร้อยแรงอาชาเคยถามดาวรุ่งจอมสับแบบตรงๆนะว่าเมื่อไหร่จะส่งบอลให้ผมสักทีวะไอ้หนูหลังบาดหมางกันปรากฏว่าป๋าก็เลือกพี่โดซึ่งทางด้านของรุดเองก็ถูก drop ในนัดชิงลีกคัพ สองพันหก โดยที่ไม่ได้ลงเล่นสักนาทีเดียวก่อนถูกเนรเทศไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดหลังเวลาทำให้คลื่นสงบลงเขาสำนึกผิดและก็กลับมาขอโทษเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพลางดูดปากกันเป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านของรุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยเป็นหัวหอกประเภทชายเดี่ยวที่เหมาะกับระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ซึ่งท่านภรรยาหมื่นลูกหนังปรับเปลี่ยนให้ปีศาจแดงในช่วงปี สองพันหนึ่ง เป็นอย่างมากเขาคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะในด้านการทำลายตาข่ายในกรอบเขตโทษที่เด็ดขาดและก็เฉียบคมมากแม้ตลอดการค้าแข้งให้กับแมนยูจะยิงจากนอกกรอบเขตโทษได้เพียงแค่ประตูเดียวก็ตามทีในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของบรูซเนี่ยจะเอาเช่นไรและนี่ก็เป็น สรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ